อะไร แสงแดดบ้างสเปซไปทางแดด เดี๋ยวมีเดียมอีกสักคัดหนึ่งดีกว่า
เอาอีกเอาอีก
เป็นไงบ้างครับผม
นะสลับกล้องนะ
เอาท่านั้นนะ
<laughs>
อันนี้ท่าเต้นประจำเพลงวะ
เอาได้ไหม แต่ ใครเครียดใครเครียด
บริหารกา
เอาอีกเอา
ไป
พี่น้องคะฝากกดแชร์ในด้วยค่ะเด้อ
พี่น้องคะฝากเพลงในเด้อค่ะเด้อสวดสีใดพี่น้องเบิ่งดูลำบากคักบ่ทั้งแหล่ทั้งเขียว
เช็ดเหงื่อให้เขาหน่อย
ตะกี้ขาว
ทั้งบีแข้งค่ะ
เดี๋ยวตอนมาที่แรกขาว
ไม่มีเลย
มันแหลอยู่คนเดียว
ขาวเด้
อืม
แต่ว่าตอนนี้พี่น้องเบิ่ง
บ่แม่นแหล่แต่ที่แรกแล้วบ่
อันนี้ ฮอตแลเลย
แล้วฮอตแต่แหล่ได้นี่ฮอตแต่แหล่
บ่ เบิ่งหน้าดูพี่น้องเขียวมาแล้ว
สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะคะ
หวัดดีนะคะ พี่น้องสุขุสุคนนะคะ ฝากผลงานเพลงตะวันแดงแท่งใจในเด้อค่ะพี่น้องไปเปิดฟังให้แน่เด้อมือละ 3-4 รอบก็ยังดีนะคะ
เดี๋ยวผมไลฟ์สด เสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปกดติดตามให้นะครับฝากเซิร์ช้
ขอเสียงคนถือเลขได้แล ว
อืม
เกอร์
เรื่องเสียคนมันคือเลข
ขอเสียงคนบ่ถือเลขเด้
เนี่ยคนบ่ถือเลข
คนที่เนี่ย
เกอร์ของพ่อนะ
โอ้ยนึกว่าคน
ติดตามกันและกันนะครับผมเพื่อจะได้ดูผลงานกัน
คนนี่แหละคนเยอะ คนเยอะไปหน่อย
คนเยอะ
ก็เลยหน้าเป็นอย่างนี้
<laughs>
เอาเต้นไหมท่านั้นไหม
แล้วไปนี่ตะกล้อง
เลื่อน
บ่เฮาสิได้ให้อีกกันวะ
เราจะถ่ายอีกสองเทปสามเทปพอดี
ใช่ครับ2 ถึง 3เพราะที่จริงแล้วถ่ายที่นี่ถ่ายอีกหนึ่ง
บริหารไปค่ะ
แล้วก็ถ่ายแยก เดี่ยว
ถ่ายแยกเดียว
อีกหนึ่ง
ต้องให้เต็ม ต้องให้เต็ม
แจ้งหมดแล้วเราไม่ต้องใช้นี่ก็ได้มั้ง
ไม่ได้
เราวิธีออกความเห็น
ไหนๆแจ้ได้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
เราเช็ดตาเข้าไปก่อนก็ได้
ลุงยังแค่เป็นจิตยาคน
เก็บขยะ เจ้าลงตั้งแต่เจ้าแต่งหน้าแล้ว
เนี่ย
แสงสวย
เจ้าลงเจ้าแต่งหน้าโอ้ยเจ้าถอดเด้อมันเหลี่ยม
ๆกำลังเย็น
ตาเอามาให้เกสุภัตตาลองทดสอบให้ฟังหน่อย
ลอง
ลองฮอนขึ้นไหมใส่ๆหน่อย
ไปใส่ไปใส่ละน้อผู้บ่าวไอ้ทิมผู้สาวสาวนางห่วงหาแต่พี่ สุดแสนเสียใจที่ไปไม่มาสักทีปล่อยให้สาวนาเววาคอยมาเป็นปีไอ้ลืมสัญญาแล้วนี่ทิ้งน้องไปอยู่ที่ไหน
ขอหลบนะครับ
อ่ะโอเค ลองพร้อมละ
พร้อมค่ะ อีก3 รอบค่ะพี่น้อง
ฟังมื้อละ10รอบ
เป็นกำลังใจให้เก๋ไก่ด้วยนะคะ
มันสีต้องไฟบ่
ตะกี้หลบให้หน่อย
เอ็ดดี้หลบให้หน่อย
เก๋ไก่
ได้ไหมได้ไหม
ว่ายังกินกัน